เลอกวาเดาะขุนเขาแห่งศรัทธาสองวันหนึ่งคืน เริ่มต้นที่อุทยานแห่งชาติแม่เมย มาถึงนี่ประมาณหกโมงกว่าๆก็ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนห้องน้ำที่นี่ค่อนข้างดีเลยนะ มีห้องน้ำสี่ห้องห้องอาบน้ำอีกสี่ห้อง แล้วก็ข้างบนอุทยานก็มีตัวห้องน้ำเป็นชักโครกมีสายฉีดชำระด้วยส่วนห้องอาบน้ำก็จะมีที่แขวนผ้าหนึ่งอันแล้วก็อาบน้ำเป็นฝักบัวนะจ๊ะแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยขนของขึ้นรถ four wheel เลย เราต้องนั่ง four wheel ได้ไปอีกประมาณ สี่สิบ นาทีถึงจะถึงจุดเริ่มเดิน และนี่คือวิวระหว่างทางตอนอยู่บนรถบอกได้คำเดียวว่าทะเลหมอกฉ่ำมาก และจุดนี้คือฟินสุดๆ ชื่อม่อนอะไรจำไม่ได้คนขับรถแวะให้ถ่ายรูปเล่น ถึงแล้วจ้าจุดเริ่มเดินจะเป็นวัดป่าเฟคีซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายที่มีห้องน้ำเพื่อนๆก็เข้ากันให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็เริ่มเดินเลย ตอนแรกก็จะเดินผ่านลำธารประมาณนี้ จากนั้นก็ลุยทางชันยาวๆ จะมีทั้งแบบเป็นบันไดแล้วก็ทางดินแบบนี้เลยนะ ถ้ามาถึงครึ่งทางแล้วเราก็จะเจอกับเซเว่นจ้าอุดหนุนน้ำชาวบ้านได้เลย เย็นชื่นใจมากๆ และนี่คือลูกหาบเดินมาใกล้จะถึงจุดกางเต็นท์เราก็จะเห็นพระธาตุเลอกวาเดาะอยู่ไกลๆนั่นเดี๋ยวเราจะไปตอนเย็นกัน ส่วนตรงนี้ที่ลานกางเต็นท์เราจะเรียกว่าลานธรรมซึ่งจะมีพระพุทธรูปอยู่ จากจุดนี้มองไปก็จะเห็นพระธาตุเลอกวาเดาะอยู่ข้างบน จากจุดเริ่มเดินมาถึงลานกางเต็นท์เราใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆ จากนั้นก็งีบสักพักแล้วบ่ายสามเราก็เริ่มเดินขึ้นไปไหว้พระธาตุกันต่อ ส่วนทางขึ้นไปสักการะพระธาตุบอกได้คำเดียวว่าชันมากๆจริงๆ เพราะว่าเราต้องไต่เชือกด้วยเราต้องมีถุงมือด้วยนะทุกคน ทางเดินตรงเนี้ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าสองข้างทางอ่ะเป็นเหวจ้า อันนี้ก็คือสาธิตการปีนให้ทุกคนดูแต่ว่า heart rate นี่โซนห้าเลยนะหัวใจเต้นตุบตุบตุบแวะถ่ายรูปกันสักพักแล้วก็มาถึงแล้วค่ะ ซึ่งคำว่าเลอกวาดอเนี่ยแปลว่าภูเขาชมวิวเป็นภาษากะเหรี่ยงนะส่วนพระธาตุถูกสร้างขึ้นจากความศรัทธาของชาวบ้าน เป็นดั่งเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน ซึ่งข้างบนเนี้ยเป็นจุดที่ชมทะเลหมอกได้สวยมาก ตรงนี้คือวิวอลังการสุดลูกหูลูกตาจริงๆ จากนั้นก็เดินกลับที่จุดลานกางเต็นท์จ้าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนี่มากดดันไกด์ให้ทำกับข้าวเร็วๆหน่อยเพราะว่าหิวมาก เออลืมบอกไปทริปนี้เรามากับทัวร์ชื่อ Come On Thailand นะจ๊ะ ของข้าวจบมีของหวานต่อด้วยเมนูนี้คือบัวลอยเออเลิศประหลาดได้กินบัวลอยบนดอยด้วย จากนั้นก็แยกกันไปสลบเหมือดว้ามาอีกทีตอนเช้าเลยจ้านี่มาดูทะเลหมอกตอนพระอาทิตย์ขึ้นกันนี่จากจุดลานกางเต็นท์เลยนะเช้านี้ใครจะปีนขึ้นยอดพระธาตุอีกทีก็ได้นะบนนั้นทะเลหมอกสวยกว่าชมทะเลหมอกเสร็จก็กลับไปเก็บข้าวของเตรียมเดินลง แต่ก่อนลงต้องแวะมาเติมพลังก่อน มื้อเช้ามื้อนี้เป็นข้าวมันไก่จ้าทุกคน ดูดิวิวอย่างฟินกินข้าวมันไก่ท่ามกลางทะเลหมอกอ่ะกินเสร็จก็เริ่มเดินลงได้เลยจ้า มาทางไหนกลับทางนั้น ทางลงนี่ชันจัดๆจริงๆ เราล้มไปตั้งสามรอบขาลงใช้เวลาไปประมาณ สอง ชั่วโมงก็กลับมาที่จุดเริ่มเดินเหมือนเดิม ตรงนี้จะมีของขายด้วย อย่างอันนี้เป็นเสาวรสเราก็ซื้อกลับบ้านไปถุงนึง แล้วก็มีหมูปิ้งด้วย และที่ชอบสุดๆก็คือน้ำเสาวรสของเขา มันแบบหวานธรรมชาติมากๆ กินแล้วมันชื่นใจยิ่งเดินป่ามาเหนื่อยๆได้ซดน้ำเสาวรสของชาวบ้านก็คือแบบฟินจ้า จบแล้วจ้า จากนั้นเราก็นั่งรถ four wheel กลับไปที่อุทยานแม่เมยอีกรอบ แล้วก็อาบน้ำสระผมกลับบ้านได้